สวัสดียามเช้าๆ ค่ะเพื่อนๆ ที่บ้านดอนจืน อำเภอสารภี ชุ่มชื่นค่ะ เมื่อคืนฝนตก ได้บรรยากาศ สะลึมสะลือ ชิลๆ โคซี่โคซี่ <laughs> นานแล้ว กาแฟค่ะเพื่อนๆ แก้วใหญ่เลยค่ะ สูตรใครก็สูตรใครค่ะ <laughs> ชื่นใจ ว้าว นานหลายเดือนไม่ได้ดื่ม ตั้งแต่หน้าหนาว ร้อนมันดื่มไม่ได้ค่ะ ยิ่งร้อนยิ่งไปดื่มเครื่องดื่มร้อนๆ โอ้ ไม่ไหว หน้าร้อนตื่นมาก็ดื่มน้ำเย็นเลยค่ะ <laughs> สวัสดียามเช้าๆ ค่ะเพื่อนๆ เมื่อคืนนอนที่นี่ค่ะ นอนที่กระท่อมแม่ม่ายนะคะ ไม่ได้เข้าบ้าน <laughs> เมื่อคืนไม่ต้องการแอร์ <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้เพื่อนๆ มีความสุขนะคะวันนี้